สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บนพเก้านะคะก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดสำราญนะคะตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันนี้นะคะที่วัดสำราญก็มีกิจกรรมทางพุทธศาสนามาฝากท่านผู้ชมนะคะค่ะวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะที่วัดสำราญก็มีงานบุญมาฝากท่านผู้ชมนะคะซึ่งวันนั้นก็คือวันตักบาตรเทโวโรหณะหรือวันออกพรรษานะคะก็ขอเชิญชวนสาธุชนใจบุญนะคะมาร่วมงานตักบาตรทำบุญกันได้นะคะและอย่าลืมนะคะวันที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะที่วัดสำราญนะคะจะมีงานทอดกฐินสามัคคีก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะเพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้แล้วเสร็จเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดสำราญนะคะจะมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพรพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนคนใจบุญทั้งหลายอาตมภาพพระปลัดอภิเชษฐ์โกสโล เจ้าอาวาสวัดสำราญตำบลหัวเรืออำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาร่วมกิจกรรมงานสังฆทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้ ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายสาธุชนคนใจบุญในตำบลหัวเรือ ตำบลขี้เหล็ก ตำบลหนองไข่นก และอำเภอเมือง และอำเภอต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีได้มาร่วม กิจกรรมงานบุญ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาร่วมเป็นนาบุญหรือว่ามาอนุเคราะห์เมตตาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็จะขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใจบุญสุนทรทานเศรษฐีคนใจบุญทั้งหลาย ก็ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถหรือว่าสมทบทุนในการสร้างอุโบสถวัดสำราญที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ยังไม่แล้วเสร็จก็ร่วมเป็น หนึ่งเจ้าภาพหนึ่งกำลังแรงบุญ เพื่อจะสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์บวรพุทธศาสนา ในอุโบสถเพื่อเป็นกิจ ของเป็นกิจของพุทธศาสนา เป็นถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไว้หรือว่าฝากไว้ในบวรพุทธศาสนาก็ขอเชิญชวนญาติโยม มาร่วมบุญในวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็น งานประจำปีของวัดสำราญเป็นงานตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นงานใหญ่ ของตำบล หรือว่าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเราในการครั้งที่จะถึงนี้ ส่วนวันที่หนึ่งที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นงานกฐินสามัคคีก็ขอเชิญชวนบรรดาพุทธบริษัทผู้ใจบุญสุนทรทานทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ตามกำลังศรัทธาญาติโยมไม่ได้กำหนดทางวัดไม่ได้กำหนดว่าต้องทำบุญกองละเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าก็เชิญชวนญาติโยมบริจาคทุนทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมจะมากจะน้อย ก็ทางวัดก็ อนุโมทนาในการ เป็น ในการจัดจ้างจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์อิฐหินปูนทรายเนาะเพื่อกระทำเพื่อเพื่อทำเพื่อทำอุโบสถหรือว่าเพื่อสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จในเร็ววันก็ขอ บรรดาพุทธบริษัทหรือว่าขอเชิญเจริญพรทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังในช่องทางต่างๆได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์หรือบริจาคทรัพย์ที่มีตามกำลังศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งเจ้าภาพก็ถือว่าได้ร่วมกันสร้างสร้างถาวรวัตถุไว้ฝากไว้ในพุทธศาสนา ในครั้งนี้ขออ้างเอาพระรัตนตรัยหรือบารมีหลวงพ่อสำริดเทพประสิทธิ์องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในอุโบสถวัดสำราญ จงช่วยอำนวยสุภผลดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว เป็นผู้มีความเจริญมั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยธุรกิจการงาน หากว่าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกชอบประกอบด้วยคุณธรรมแล้วไซร้ขอความปรารถนานั้นขอความตั้งใจนั้นจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อในโอกาสนี้อาตมาภาพก็จะขอ ยุติในการให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลไว้ในเพียงเท่านี้ขอเจริญพร